พวกคุณแต่ละทีมจะต้องทำอาหารทั้งหมดหนึ่งเมนูสี่จาน
สี่คนแล้วทำแค่เมนูเดียวอ่ะมันแปลกๆ
ง่ายไปผมไม่เชื่อมันต้องมีอะไรแปลกๆออกมา
เราคาดหวังเมนูที่มีความซับซ้อนไม่ใช่เมนูธรรมดาธรรมดาเหมือนที่ผ่านมาทีมที่แพ้จะต้องไปแข่งขันต่อเพื่อเอาตัวรอดในรอบต่อไป
และอย่าลืมนะครับ สี่คน หนึ่งเมนู อย่าเอาเมนูง่ายๆมานะครับ
ก็หนึ่งเมนูสี่จานน่ะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ยากกว่านี้แน่นอน
กังวลเรื่องเราจะเจอกับวัตถุดิบอะไรและเราจะตีโจทย์นั้นแตกหรือเปล่า
และวัตถุดิบของเราในวันนี้ ก็คือ
ปูอะไรโอ้โห ปูปูปู
ปูจักจั่นจากทะเลอันดามันจังหวัดระนอง
เป็นน้องปูไงปูอะไรก็ไม่รู้จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะเล็กก็ไม่เล็กจะแดงก็ไม่แดงจะดำก็ไม่ดำเอาตรงผมไม่เคยเห็นครับ
ไม่รู้ไม่รู้จักปูอะไรจักจั่นไหนรู้จักแต่แมลง
ปูจักจั่นอืมไม่เคยกิน ไม่เคยทำตัวเล็กมากอะ
สบาย
ปูจักจั่นเป็นปูท้องถิ่นของภาคใต้ก้ามใหญ่แต่เนื้อน้อยเราไม่ค่อยได้รับประทานปูจักจั่นมากนักเพราะเป็นสัตว์เศรษฐกิจส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยโดยประเทศที่ส่งออกไปมากที่สุดคือประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น
น้องน่าจะไม่มีเนื้อน้องน้องจิ๋วมาก
มันเป็นปูที่เนื้อมันน้อยมากแล้วข้อสำคัญคือเนื้อมันเละ
วัตถุดิบนี้ทำยากมากๆที่จะออกมาได้แย่ปูจักจั่นสามารถเอามาทำอะไรพลิกแพลงได้หลากหลายคนที่ทำออกมาได้แย่ ไม่สมควรเป็นเชฟ
พวกคุณมีเวลา หกสิบ นาที ที่จะร่วมกันรังสรรค์อาหารจานนี้ออกมาให้ดีที่สุด และการแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ เอาเลยคุยซิน
ซึ่งวัตถุดิบที่เรานำมาเนี่ยคือปูจักจั่นครับพบบ่อยในจังหวัดภูเก็ตพังงาและระนองครับเนื้อปูจักจั่นเนี่ยนะครับจะไม่นุ่มเท่าเนื้อปูทะเลเพราะเป็นปูที่อยู่ในน้ำลึกครับใช้ก้ามว่ายน้ำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนื้อส่วนก้ามเนี่ยจะมีนิดเดียวเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่กระดองเวลารับประทานเนี่ยจะนิยมนำไปนึ่งนะครับแต่ไม่ควรไปต้มเพราะจะทำให้เนื้อยิ่งแห้งและจืดครับซึ่งการจะเอาเนื้อออกมาใช้และรังสรรค์ให้กลายเป็นเมนูระดับเชฟกระทะเหล็กเนี่ยก็ท้าทายพอสมควรครับ
สำหรับเชฟมืออาชีพนะครับคงจัดการกับปูได้ไม่ยากแต่เขาจะสร้างสรรค์เมนูและดึงคุณค่าของวัตถุดิบออกมาให้ได้มากแค่ไหนตรงนี้แหละครับต้องคิดเยอะทีเดียวเชฟสี่คนกับหนึ่งเมนูเราคาดหวังว่าจานนี้ต้องออกมาดีที่สุดอย่าลืมว่าทั้งทีมต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าดีก็รอดทั้งทีมครับแต่ถ้าเละ ก็ตายยกทีมครับ
Heliconia H Group.